สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ มาอัปเดตความสวยงามนะฮะของดอกชัยพฤกษ์โอ้โห บานเยอะมากเลยในเช้าวันนี้นะครับผม อ๋อนี่นี่คุณผู้ชม โอ้สวยงาม เห็นแล้วสดชื่นสบายตาสบายใจยิ่งเมื่อมองขึ้นไปแล้วเห็นแต่ท้องฟ้าสดใสนะครับ นี่นะกิ่งที่ นะทยอยออกดอกตามกันมาติดๆเลยนะครับ นี่ดูกิ่งนี้ดิ ป๊าด โอ้โห สวยมาก ใบที่เราเห็นคือใบของต้น ทองนพเก้านะฮะหรือว่าชะแมบทองนะฮะเนื่องจากว่าปลูกอยู่ด้วยกันนะครับ นี่นะฮะตรงนี้มีทั้งขนุนชะแมบทองแล้วก็ นะชัยพฤกษ์นะครับผมนี่นี่นี่ แง่งที่เขางอกขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวเขาก็จะติดดอกหมดเลยนะฮะเหมือนกับคูณสีรุ้งด้านหน้านะครับ ที่เราเห็นตอนหนาปีที่แล้วนั่นเองนะฮะ นี่คุณผู้ชม เห็นยัง อะไรอ่ะ
นก
นก นกเป็นอะไรหึ เป็นอะไรลูกเจ็บไหม หึ แอนเจอตรงไหนนะ
หลังร้าน
แอนเจอหลังร้านคุณผู้ชมนะฮะ
มามากินข้าวก่อนมาไปไหนพอดี
สงสัยแม่มันจะคาบไปไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วมันตก
ดีกำลังจะล้างจานทีนี้ เอ้าได้ยินเสียง
อืม
ก็เลยเดินไปดูหมาก็มีมือมีมือจะเอามันไป
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่ไปส่ง
อืมหมาก็จะคาบมันไปบ่
เออ
เนี่ยแม่มันน่าจะทำตกเนาะแล้วมันก็จะ
เลยเดินเอามาให้เสือ
เหมือนจะมันจะขาหักน่ะ เป็นยังไงเจ็บไหมลูกเจ็บไหม กินขนมปังก่อนไหมลูกกินขนมปังก่อนเนาะ ไม่มีอะไรให้กินอ่ะนกมันกินอะไรอ่ะใครจะไปรู้เนาะ เจ็บเหรอเจ็บเหรอโอ้ยอ่ะอ่ะกินขนมก่อนลูก โอ้จะรอดไหมเนี่ย หืม นั่น ไม่รู้จะวางไว้กับอะไรก็เลยมาวางไว้กับรองเท้าพี่เสือก่อนนะ กินสิลูกกินขนมดูสิ ไม่กินขนมเหรอนกกินอะไรเป็นนะ หืม สัพเพสัปตาเวลาโหตุเด้อดูแลตัวเอง รักษาตัวเอง ลองกินขนมดูสิลูกลอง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  ดูแววตาดูแววตา หืม เจ็บเหรอ เจ็บเหรอหืม โอ้อย่าเพิ่งกลางปีกอย่าเพิ่งกลางปีกมันเหนื่อยนะลูก จะไปไหนนะดูสิ อย่ามายุ่งนะจำปี อย่ามาทำน้อง อย่าบินอย่าบิน นายแม่มันอยู่ไหนนะมารับลูกเองอยู่ตรงนี้เด้อเนี่ย นางกวักมหาเสน่ห์ เนื้อเพลงนางกวักมหาเสน่ห์ โอมปู่เจ้า เขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภา องค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใครรักลุ่มหลง งามรูปงามใจงามทั้งหัวจาสูงส่ง ชวนให้พะวง งวยงงตะลึงจัง
เสือมาหา
อยากจะเป็นศิลปินแต่ถูก กำลังจะแจ้งเกิดแต่ถูกคุมกำเนิดซะแล้ว นี่แหละเวลาเขาโดนแบบใครแบบว่าขัดขัดในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่สักอย่างเนี่ยก็บอกว่ากำลังจะแจ้งเกิดแต่ถูกคุมกำเนิดเสียแล้วคำคำฮิตที่เขาใช้กัน
อ๋อ เอารถสามล้อไปไหนแล้วนะ สามล้อเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ ลำล้อเขาเหรอสามล้อ ของลุง
เขาทางซ้ายก็เรา
เมื่อกี้ร้องถึงไหนแล้ว ต่อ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  งามรูปผิวคันซ้อน คนตางอน แก้มอิ่มสีนวลปลั่ง เสียงนางดังเสียง ระฆัง ซึมซาบเหมือนมนต์สั่ง คนช่างหลงกลับมาชม เรื่องลือไกลหญิงและชายนิยม บุญแม่สร้างสมเกิดมาให้คนบูชา เสน่ห์เมตตามหานิยม หญิงชอบชายชมทั่วทั้งธาราสาวหนุ่มรักกันอธิษฐานใจ ชาวบ้านทั่วไปขอพึ่งบุญญา หนุ่มสาวยามความรักโรยรา บนบ้านได้ดัง จินตนา แม่แผ่เมตตา ทั่วไป โอมลูกนี้ขาดรัก วอนกราบแม่นางกวัก ช่วยกวักรักมาให้
ติ้งจะเอามาทำไม
เมตตาอย่าให้ลูกแก่ตาย
ว่ามันจะตก
ด้วยถูกหญิงแรงนายเห็นใจช่วยโปรดดูแล มนต์เมตตามหานิยมของแม่ สาวสาวแอบชะแง หันแลด้วยแม่กวักมา อืม เดี๋ยวจะพยายามหัดร้องให้ได้เดี๋ยวจะไป ให้เขาทำดนตรีแล้วเราจะขับร้องเป็น cover version โดยเสือพาไป ย่าโทรศัพท์
สายด่วนสิบสองคน
ขนาดนั้นเชียว